กราบนมัสการ พระอาจารย์ธีร พระไร้นามด้วยความเคารพยิ่ง และสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องชาวปัญญาวิมุตติทุกท่าน ดิฉันร่มแก้วรักษากุล วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์เส้นทางธรรม ก่อนอื่นดิฉันอนุญาตให้นำเสียงภาพจากคลิปนี้ เผยแผ่เผยแพร่เป็นสาธารณะในทุกช่องทางเพื่อเป็นธรรมทานค่ะ เอ่อ การปฏิบัติธรรมของดิฉัน หรือเส้นทางธรรมะของดิฉัน ก็ตอนแรกก็ไม่ได้อะไรมากก็ปฏิบัติตามความเชื่อตามประเพณี แล้วก็ปฏิบัติเพื่อจะเกิดชาติหน้าให้มีความสุขปรารถนาให้สวยให้รวย ให้มีบริวารให้มีสติปัญญาที่แหลมคมเฉียบแหลม อะไรอย่างนี้ ไปทำบุญก็อธิษฐานขอให้เกิดชาติหน้าให้รูปสวยรวยทรัพย์ มีบริวารมีผู้คนนับถือมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม จะอย่างนี้ตลอด จนมาถึงวัยเกษียณ ก็ถึงมานึกดูไม่มีอะไรทำ ก็เลยมาคิดตัวเองถามตัวเองว่า เอ๊ะ เราจะอยู่อย่างนี้จนตายเหรอ อยู่ไปเฉยๆในรอวันตายเฉยๆเหรอ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรทำแล้ว ดังนั้นก็เลยค้นหาหาวิธีที่จะเรียนรู้ความจริงของชีวิต โดยการไปปฏิบัติวิปัสสนาที่ศูนย์ธรรมะแห่งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เขาจะไม่มีพิธีรีตอง ไม่มีสวดมนต์ ไม่มี การจำกัดว่าใส่เสื้อผ้าต้องสีโน่นสีนั่นสีนี่ก็เลยดิฉันก็เลยลองไปดูเพราะว่า ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นรูปแบบ แล้วก็ ไม่ไม่ตรงนี้มันไม่ได้ใช้เงินด้วย ก็เลยไปปฏิบัติก็เลยไปเจอน้องคนหนึ่ง เอ่อก็ พูดคุยกัน จากนั้นก็ติดต่อกัน นานๆครั้งเขาเขาก็จะส่ง เอ่อธรรมะมาส่ง คลิปธรรมะส่ง อะไรเกี่ยวกับธรรมะมามาให้ จน ประมาณเดือนมิถุนายน ปีปีสองห้าหกเจ็ดปีปีที่แล้วนะคะน้องเขาก็ได้ส่งเอ่อ วิดีโอคลิปวิดีโอ ธาตุรู้ ของพระธีระ พระไร้นามของพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม อี พี ที่เจ็ด มาให้ เออก็เลยบอกน้องเขาว่าน้องๆพี่พี่ก็ชอบฟังอันนี้อยู่บ่อยๆนะ เออ น้องรู้จักพระอาจารย์คนนี้ไหม เออท่านถ้าถ้า ไม่รู้ว่าท่านอยู่ไหนเนาะ เป็นเป็นธรรมะที่น่าสนใจ เพราะว่า พูดถึง การไม่เกิด การ จะไม่เกิดอีก อะไรอย่างเนี้ยไม่เคยเห็นอย่างนี้ อ่าก็เลยพูดกันเออเนาะทีนี้ น้องเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยเห็น แล้วก็ก็ส่งมามาให้เรื่อยๆส่งมาให้เรื่อยๆทีนี้ก็เลยตั้งใจฟังทีนี้ตั้งใจฟัง มาเรื่อยๆจนถึงที่ตั้งใจจริงๆนี่คือเดือนกันยาเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ฟัง ฟังตลอดเพราะว่างว่างตอนไหนก็ฟัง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  จนมาถึง อี พี อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นเรื่องของอนัตตา พอพระอาจารย์พูดว่า มันก็เป็น มันไม่มีตัวตนมันก็เป็นอ นัตตา แล้วมีคำว่าลูกเอ้ยอะไรนี่แหละ พอได้ยินคำนี้ ดิฉันรู้สึกว่า เหมือนว่า ได้เจอ เจอพ่อเจอเหมือนว่าเราเคว้งคว้างกำลังเคว้งคว้าง ต้องการที่จะ มีใครมาให้เรามามาช่วยเหลือเรามาให้เรายึด จับอะไรอย่างเงี้ย กำลังรู้สึกเคว้งคว้างอยู่ ก็พอได้ยินคำนี้รู้สึก โอ้โอ้โหเหมือนเหมือนเจอพ่อ เลยสะอื้นเลยร้องไห้เลยร้องไห้สะอื้นเลย นั่นแหละ นี่คือ คือประสบการณ์ ที่ ที่ได้ฟังคือฟังฟังบ่อยมาก อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วก็ ฟัง ฟังมาเรื่อยๆก็ จับประเด็นได้ว่าที่พระอาจารย์พูดมันจะมีอยู่ คือเรื่อง ร่างกาย แล้วก็ จิต แล้วก็การกระเพื่อมของจิต จะมีอยู่สามส่วนชีวิตเราน่ะเป็นมีอยู่สามส่วน ก็คือส่วนที่เป็นร่างกายเราก็เหมือนเป็นภาชนะ เป็นภาชนะ ที่ให้ จิต ซึ่งเป็นธาตุรู้จิตนี้อยากรู้เป็นธาตุรู้ก็ไม่มีรูปร่างก็เข้าอาศัยอยู่ในร่างมนุษย์ร่างเรา พอมันอยู่ในร่างเราก็จะกลายเป็นรูปร่างเหมือนเป็นตัวเรา เสร็จแล้ว จิต เข้ามาเพื่อที่จะเรียนรู้อยากรู้ทีนี้ การที่จิตจะรู้มันต้องกระเพื่อม การกระเพื่อมของจิต ก็คือความรู้สึกนึกคิด นั่นแหละ คือความรู้สึกนึกคิด การคิดปรุงแต่ง ซึ่งสามส่วนเนี่ย เขาจะ แยกกัน แต่ต้อง อาศัยซึ่งกันและกันต้องต้อง ต้องอยู่ด้วยกันถึงจะเป็นชีวิตได้เป็นชีวิตที่เป็นชีวิตเราเนี่ยได้แต่ถ้า แยกกันเมื่อไหร่ก็คือ คืออยู่ไม่ได้ร่างกายก็จะล้มไปเลยส่วนจิตก็จะ ว่างเปล่าหายไปเลยอะไรอย่างนี้ส่วนการกระเพื่อมของจิตมันก็ไม่มีเพราะมันเป็นการกระเพื่อมเฉยๆ ถึงเข้าใจว่าความไม่มีเรามันเป็นยังไง ค่ะ สำหรับ เ, เส้นทางธรรมะของพระอาจารย์ ธีร พระไร้นาม จะดิฉันจะฟังจาก เอ่อ YouTube เพจพ้นทุกข์เพราะรู้ ก็ขออยากเชิญชวนให้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็น ทุกเพศทุกวัย ได้มาติดตามมาฟังดู นะคะ แล้วก็จะเกิด ท่านท่านก็จะได้เกิดความเข้าใจเข้าใจลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งธรรมะของพระอาจารย์นี้จะไม่มีการ เสียเงิน จะไม่มีการเรี่ยราย ไม่มีกฐินผ้าป่า ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ลองมาฟังดูเพื่อที่จะ เกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ